คุณแม่นับขะานาเกินกว่าอยากหาไหนพรสุทธาที่กว้างไกลยังไม่เท่าแม่นี้รวมแผ่นฟ้ามหานาที รักคุณแม่นี้มากเสียยิ่งกวา่ายามแม่อุ้มท้องแสนทอรมาเมื่อลูกเกิดมาแม่นั้นยินดียามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว้ ยามร้อนทิวกายแม่ใช้พัดวียามหิวกระไดแม่ให้ห่วงหาป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปรมปรีพระคุณแม่นั้นอนนั้นต์เลือที่ผู้ใดจะมีเสมอ ทนอ่อนล้าเลี้ยงมาจนใหญ่แม่ยอมเหนื่อยกายหาเงินส่งเสียให้เรียนจงอย่าลืมคิดทดแทนคุณท่านก่อนบ้น เปรียบดังเหมือนร่มใสใบแกแผ่เนื้อเสียนไว้ผ่านพ้นสักวันคงเปลี่ยนคอยมันเพียนเยี่ยมเยียนเมื่อท่านชราแม่คงชะแงอยากแลเห็นหน้า แม่ลูกไม่มาแม่คงเจ็บช้ำหรือดีอย่าทิ้งให้แม่ได้แต่งอยเงามองหาลูกเต่าสักคนไม่มีอย่าคิดลืมแม่เมื่อแก่ชรา ท่านเลี้ยงเรามาช่วยชุบชีวีเลือดในอกนั้นกลั่นจนล้นปรีน้ำนมแม่นี้มีค่านับอนันต์ผู้คนหมื่นแสนทั่วแดนนับล้า pun มหานาทีพระคุณแม่นี้มากเสียยิ่งกว่ายาแม ร้อนผิวกายแม่ใช้พัดวียามหิวกระไดแม่ให้ห่วงหาป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปรมปรีพระคุณแม่นั้นอนนั้นต์เลือที่ผู้ใดจะมีเสมอ ทนอ่อนลา้าเลี้ยงมาจนใหญ่แม่ยอมเหนื่อยกายหาเงินส่งเสียให้เรียนจงอย่าลืมคิดทดแทนคุณท่านก่อนบ้าน เปรียบตั้งเหมือนร่มใสใบแก่แผ่เนื้อเสียนไว้ผ่านพ้นสักวันคงเปลี่ยนคอยมันเพียนเยี่ยมเยียนเมื่อท่านชรา แม่คงชะแงงอยากแลเห็นหน้าแม่ลูกไม่มาแม่คงเจ็บช้ำรือดีอย่าทิ้งให้แม่ได้แต่งอยเงามองหาลูกเต่าสักคนไม่มี อย่าคิดลืมแม่เมื่อแก่ชราท่านเลี้ยงเรามาช่วยชุบชีวีเลือดในอกนั้นกลั่นจนล้นปรีน้ำนมแม่นี้มีค่านับอนันตผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดนนับล้านแต่ว่าแม่นั้นเห็นมีอยู่แค่คนเดียวผู้คนมื่นแสนทั่วแดนนับล้านแต่ว่าแม่นั้นเห็น รักคุณแม่นี้มากเสียยิ่งกวา่ายามแม่อุ้มท้องแสนทอรมาเมื่อลูกเกิดมาแม่นั้นยินดียามหนาวลูกนอนแม่ซอนอกไว้ ยามร้อนผิวกายแม่ใช้พัดวียามหิวกระไดแม่ให้ห่วงหาป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปรมปรีพระคุณแม่นั้นอนนั้นต์เลือทีผู้ใดจะมีเสมอเหมือน ทนอ่อนลา้าเลี้ยงมาจนใหญ่แม่ยอมเหนื่อยกายหาเงินส่งเสียให้เรียนจงอย่าลืมคิดทดแทนคุณท่าน เปรียบดังเหมือนร่มใสใบแก่แผ่เนื้อเสียนไว้ผ่านพ้นสักวันคงเปลี่ยนคอยมันเพียนเยี่ยมเยียนเมื่อท่านชราแม่คงชะแง อยากแลเห็นหน้าแม่ลูกไม่มาแม่คงเจ็บช้ำหรือดีอย่าทิ้งให้แม่ได้แต่งอยเงามองหาลูกเต่าสักคนไม่มี อย่าคิดลืมแม่เมื่อแก่ชราท่านเลี้ยงเรามาช่วยชุบชีวีเลือดในอกนั้นกลั่นจนล้นปรีน้ำนม ลนแต่ว่าแม่นั้นเห็นมีอยู่แค่คนเดียวผู้คนหมื่นแสนตัวแดนนับล้านแต่ว่าแม่นั้นเห็นมีอยู่แค่คนเดียวอันพระคุณแม่นับขะนา อยาคข้างในพระสุธาที่กว้างไกล อกไวย้ยามร้อนทิวกายแม่ใช้พัาดวียามหิวกระไดแม่ให้ห่วงหาป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปรมปรีพระคุณแม่นั้นอนนั้นต์เลือที่ผู้ใดจะ ท่านก่อนบันปลายแม่เปรียบดังเหมือนร่มใสใบแกแผ่เนื้อเสียนไว้ผ่านพ้นสักวันคงเปลีล่ยนคอยมันเพีย ท่านชราแม่คงช่างแงอยากแลเห็นหนา้าแม่ลูกไม่มาแม่คงเจ็บช้ำรือดีอย่าทิ้งให้แม่ได้แต่งอยเงามองหาลูกเต่าสักคนไม่มี อย่าคิดลืมแม่เมื่อแก่ชราท่านเลี้ยงเรามาช่วยชุบชีวีเลือดในอกนั้นกลั่นจนล้นปรีน้ำนมแม่นี้มีค่านับอนันตผู้คนหมื่นแสนทั่วแดน แต่ว่าแม่นั้นเห็นมีอยู่แค่คนเดียวผู้คนหมื่นแสนตั่วแดนนับล้าน สุดท้าที่กว้างไกลยังไม่เท่าแม่นี้รวมแผ่นฟ้ามหานาทีพระคุณแม่นี้มากเสียยิ่งกว่ายาแม่อุ้มท้องแสนทรม มแม่นั้นยินดียามเนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว้ยามร้อนผิวกายแม่ใช้พัาดวียามหิวกระไดแม่ให้ห่วงหา น้ำข้าวปลาลูกแสนเปรมปรีพระคุณแม่นั้นอน,นั้นเหลือที่ผู้ใดจะมีเสมอเหมือนได้แม่ทนอ่อนล้าเลี้ยงมาจน สรงเสียเรียน